สวัสดีครับ ผมช่างกรครับ จากร้านบอย ออโต้คาร์นะครับ มาดูนะครับเนาะรถคันนี้นะครับ ตู้มันรั่วตรงไหนนะครับนะอ่าตู้ใบนี้รั่วตรงไหนดูนะครับอ่ารั่วน้อยมากนะครับเนาะอ่าเนื่องจากตู้ อ่าหมดอายุเนาะตามอายุนะครับเนาะอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วก็จะมีด้านล่างอีกนะครับมีจะมีปื๊ดปื๊ดมานานๆมาครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่านี่คือรั่วนะรถคันนี้มาตั้งแต่เช้านะครับเนาะเช็ครั่วตั้งแต่เช้านะครับ เช็ครวมแล้วก็คือแรงดันก็ยังถอยนะครับนะก็เลยช่างเราก็เลยต้องตัดสินใจเช็คตัดเช็คตู้ใบเดียวนะครับ สุดท้ายก็แรงดันรั่วนะครับ ก็เลย โอเค ฟันธงว่าแรงดันรั่ว ก็เลย ถอดตู้มาเช็คเนาะก็ผลก็คือตามนี้เลยนะครับเนาะอันนี้คือตู้รั่วนะครับ นะครับเนาะโอ้ยทำการบ้านให้ช่างเราอย่างหนักเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันหายากนะครับ ถ้ารั่วน้อยๆแบบนี้นะครับเนาะก็ท่านผู้ใช้รถนะครับที่เติมน้ำยาบ่อยๆแล้วหาจุดรั่วไม่เจอนะครับ แวะเข้ามาที่ร้านเรานะครับเนาะร้านเราอยู่ที่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับนี่คือบรรยากาศร้านเรานะครับดูนะครับเนาะ อ่านี่คือช่างเรานะครับ ช่างหล่อๆเรากำลังเดินมานะครับ <laughs> โอเค นะนู่นครับบิ๊กซีนะครับร้านเราอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับเนาะก็เติมน้ำยาบ่อยๆแล้วหาจุดรั่วไม่เจอนะครับ ก็แวะเข้ามาที่ร้านเรานะครับ ก็เจอทุกคันนะครับเนาะก็อ่าโอเค แล้วก็กลับมาดูนะครับนะฮะ นี่ ก็ตู้ก็รั่วที่เดิมนะครับเนาะโอเค นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ